เฮ้ยนอยว่ะทำไงดีวะโกนผมทิ้งไปดีไหม
โกนผมทิ้งไปดีไหม
ฮัลโหลกลับมาพบกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ นี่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 มีคอนเซปต์ที่แบบว่าเฮ้ย ทำสีผมใหม่มาเว้ยนี่ดู อ่ะอ่ะโชว์ไม่หยุดโชว์ไม่หยุดเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆที่แบบว่าดูเป็นธรรมชาติมากเลยครับเข้ากับสีตาไหมเลยอ่ะสีน้ำตาลเห็นไหมนี่การทำสีผมเนี่ยมีหลากหลายปัจจัยมากเลยนะอาจจะแบบทำเพราะแฟชั่นหรือว่าทำเพราะว่าหน้าที่การงานถ่ายแบบเดินแบบหรือว่าอยากจะแบบทำสีผมเพื่อให้หน้าดู bright ดูสว่างขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้หน้าดู bright ขึ้นนอกจากการใช้สกินแคร์บำรุงเช้าเย็นนะครับหน้า bright ขึ้นเลยแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมของผู้ชายผู้หญิงก็ดูได้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นี่ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับแล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกันนะครับถ้ากด subscribe แล้วมาดูเจ็ดข้อวิธีดูแลสีผมก่อนหลังทำกันนะครับยิ่งข้อสี่เนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ไม้เนี่ยเกือบต้องโกนหัวทิ้งมาแล้วไม้ขอเริ่มจากการดูแลเส้นผมก่อนทำสีผมนะข้อหนึ่งคือบำรุงเส้นผมก่อนทำสีผมครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าเส้นผมเราเนี่ยมีน้ำมีน้ำมันนะครับเป็นส่วนประกอบอยู่ใช่ไหมครับสีเนี่ยครับไปกัดสีผมปุ๊บมันก็ทำให้ผมเราครับแห้งแล้วก็ขาดความชุ่มชื้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำสีผมประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเราอาจจะบำรุงด้วยการใช้ครีมนวดหลังสระผมครับหรือว่าเอาเซรั่มครับบำรุงผมมาบำรุงบำรุงบำรุงหลังสระผมเสร็จนะครับข้อสองอย่าสระผมก่อนทำสีผมครับทุกครั้งที่ไม้ไปทำสีผมมาใช่ไหมครับไม้ก็ไปถามพี่ทำผมครับว่าเอ๊ะทำไมพี่ต้องลงสีเลยทำไมพี่ไม่สระผมก่อนครับคือเขาเนี่ยอธิบายมาคล้ายๆข้อหนึ่งเลยครับด้วยว่ามีน้ำมันมีความชุ่มชื้นครับเมื่อเติมสีเข้าไปครับจะทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างน้อยลงนะครับก็ทำให้ผมเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปและอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อเรามีการสระผมหรือว่าใช้ครีมนวดนะครับก็เหมือนเป็นสร้างเกราะให้กับเส้นผมครับเมื่อมีเกราะให้กับเส้นผมปุ๊บเราเอาสีไปลงเนี่ยมันอาจจะทำให้สีเนี้ยไปกัดเส้นผมได้ไม่ตรงนะครับก็อาจทำให้เราเนี่ยได้สีที่แบบไม่ตรงปกนะครับที่ไม้บอกว่าห้ามสระผมก่อนการทำสีครับหมายความว่าสมมุติว่าวันนี้ไม้มีไปทำผมตอนบ่ายตอนเช้าห้ามสระนะครับแต่ว่าเมื่อวานตอนเย็นสามารถสระได้ปกตินะโอเคไหม สามห้ามทำสีดำก่อนทำสีผมนะครับด้วยความที่สีดำอะครับเป็นสีที่เข้มที่สุดในตระกูลสีผมทุกอย่างคือถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะลงแบบสีอ่อนครับเช่นเนี่ยน้ำตาลอ่อนแบบไม้หรือว่าสีเทาควันบุหรี่ครับมันทำให้สีอ่อนนะไปกัดสีดำไม่ได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราลงสีดำไปก่อนจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำสีออกมาได้ดีมากที่สุดนะครับข้อสี่นะครับห้ามดัดวอลลุ่มถาวรพร้อมกับทำสีผมเด็ดขาดคือข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ไม้เนี่ยเกือบพลาดต้องโกนผมทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าก่อนไปเกาหลีใช่ไหมครับไม้ก็มีการทำสีผมฟอกสีเทาไปนี่แหละทีนี้ด้วยความที่แบบเออจะไปเกาหลีดัดวอลลุ่มเกาหลีนั่นหมายความว่าเกาหลีต้องแบบดัดวอลลุ่มเก่งมากแน่เลยคิดไปเองไงไปถึงเกาหลีปุ๊บก็ไปดัดผมครับด้วยความที่พูดภาษาเกาหลีก็ไม่ได้อังกฤษก็ไม่ได้ก็ดู reference นะครับให้เขาดูให้เขาทำไปทำไปทำไปทีนี้ทำเสร็จปุ๊บ นี่ผมอันนี้ผู้ผู้ผู้ เฮ้ยนอยว่ะทำไงดีวะโกนผมทิ้งไปดีไหมแต่ด้วยความที่เราทำงานหน้ากล้องใช่ไหมครับก็จะแบบเอาวะยอมทนครับทาโบกโบกโบกครีมบำรุงเซรั่มทุกอย่างไปเลยก็ ใช้เวลามาแบบ สี่ห้า เดือนอะกว่ามันจะแบบยาวมาจนหมดแล้วก็ตัดทิ้งหมดได้อะเราดูก่อนทำสีผมไปสี่ข้อและเรามาเริ่มการดูแลเส้นผมหลังทำสีผมกันดีกว่าครับข้อห้าการสระผมการลงครีมบำรุงครับคือปกตินะครับการทำสีผมมันเนี่ยเราอะควรสระผมประมาณ สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์นะครับเพราะถ้าเกิดสระผมบ่อยเกินไปเนี่ยจะทำให้สีผมเนี่ยมันสว่างขึ้นมาได้แต่สมมุติว่าใครรู้สึกว่าเออทำสีผมมาปุ๊บแล้วแบบเออสีมันดูเข้มไปไม่สว่างเลยครับเราสามารถสระผมทุกวันได้เลยนะสระทุกวันปุ๊บสีมันก็จะแบบ fade ออก fade ออกครับก็ดูแบบสีผมที่มันมี fade ที่มันสว่างมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยความที่เราทำสีผมมาใช่ไหมครับก็จะแบบผมแห้งผมแตกปลายนะครับแนะนำเลยว่าควรใช้ครีมบำรุงทุกครั้งหลังสระผมเนาะแต่ใครนะครับที่แบบว่าเออฟอกสีผมมาครับแบบฟอกผมขาวฟอกผมเทานะครับแนะนำให้ใช้ยาสระผมที่สำหรับคนทำสีผมมาเท่านั้นเพื่อให้รักษาสีผมให้อยู่ทนนานนะครับเพราะว่าฟอกสีผมมามันแพงครับก็ดูแลเส้นผมให้อยู่กับเรานานๆนะครับข้อหกหลีกเลี่ยงการโดนความร้อนเมื่อเราแบบมีการโดนความร้อนอาจจะเกิดจากการเป่าผมหนีบผมใช่ไหมครับให้ตัวความร้อนเนี่ยเป็นตัวที่เอาความชุ่มชื่นออกจากเส้นผมเราได้ง่ายมากๆเลยนะแต่ให้เราเนี่ยลดปริมาณอุณหภูมิลงครับเช่นสมมุติว่าปกติเคยหนีบผมที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมอาจจะลดมาเหลือจากแบบหนึ่งร้อยสี่สิบองศาหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับเพื่อไม่ให้ความร้อนเนี่ยสัมผัสกับเส้นผมเราโดยตรงเนาะแต่ว่าการเป่าผมนะครับแจกสูตรนิดนึงว่าให้เราเนี่ยปรับความร้อนใช่ไหมครับถือที่เป่าผมเรามาเป่าที่มือเนี่ยค้างไว้สิบวิถ้าเกิดเราทนความร้อนได้อะนั่นแปลว่าเป็นความร้อนที่เหมาะสำหรับการเป่าผมนะครับข้อเจ็ดห้ามขยี้ผมแรงคืออย่างที่เคยบอกไปครับว่าเส้นผมเราเนี่ยจะอ่อนแอที่สุดตอนที่ผมเปียกถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเราไปยิ่งขยี้ผมแรงอีกปึ้งปึ้งปึ้งผมเราอะครับอาจจะเกิดการหลุดร่วงได้และยิ่งเราทำสีผมอีกผมยิ่งอ่อนแอกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราหลีกเลี่ยงการขยี้ผมเนี่ยก็เป็นการทำให้เราเนี่ยรักษาเส้นผมให้อยู่กับเราได้นานนะครับเห็นไหมนะครับว่าวิธีการดูแลสีผมนะครับก่อนหลังทำสีผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเพียงแค่เราทำตามเจ็ดวิธีนี้ก็สามารถที่จะรักษาเส้นผมสีผมแล้วก็ดูแลเส้นผมแบบสีไม่เสียกันได้เลยนะครับแต่ครั้งนะครับที่มีอะไรอยากจะปรึกษานอกเหนือจากเรื่องเส้นผมเนี่ยในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยอย่าลืมกด subscribe นี่แล้วก็สั่นกระดิ่งว่ามาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ นี่ดูแลเส้นผมสีสวยไหมเออนี่ดูดิวิ่งวิ่งวิ่งสีน้ำตาลอ่อนเห็นปะ